โอเคครับผมนะวันนี้เราอยู่ในดีของน้อง Arthuria นะครับแล้วเราก็จะมาเปิดยุงแดงกันนะครับช่วงเวลาก็ประมาณตี 4นะฮะ26 นาทีแล้วเพราะว่าเปิดไป2 ID นะครับอันนี้เป็น ID ที่3นะครับน้องมี247ใบนะครับโอเคจัดไปครับทุกคนเรามีทั้งหมด247ใบนะครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะครับไม่มีตัวอื่นให้พี่เปิดเลยนะครับเพราะงั้นจัดไปเลยครับผมใบก้อนพร้อมเลยนะ <laughs> ให้เปิดไหมสุวัชรพลมีป่ะมีป่ะโอเคจัดไปครับผม10ใบแรกครับผมไอเดียเทเรียนะลุย ตึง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 บึ๊บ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 มาแล้วครับใบแรกกำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นไปแล้วโลกนี้จะน่าอยู่ขึ้น อุ้ยมีคนได้วัคซีนแมนเต็มหน้าเลยว่ะ โอเคครับผมชุดแรกนะครับราชานั่น เปรียวหลงเปรียวหลงเหลือ โอ้ยุงแดงนี่น่าสงสาร ย้ายที่ใบก้อนไม่ต้องย้ายต่อเลยนะฮะ บึ๊บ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 ชุดที่2ครับผมเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบครับผมโดนซะโดนไส้ลุง เปรี้ยว ชุดที่2ผมไม่ได้เรียบร้อยเดี๋ยวอ้นโซเยอร์ทำไมแม่พี่เปิดให้ไรอ้นชุดที่2ครับชุดที่3มาแล้วครับผมฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นโอเค ชุดที่3แล้วทรมานเหลือเกินไม่ได้เล่นแล้วอ๋อโอเคครับผมว้าว ชุดที่4ครับ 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 ฉันยืนอยู่ข้างเคียงข้างความยุติธรรมโอเค พร้อมลบ แอะ เปรี้ยวยิว ยิว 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 กินเยอะๆลิ้นตาย เป็นไปได้นะครับต่อไปชุดที่5ครับ โอ้4ชุดแล้วนะเฉลี่ยนะครับพี่ตั้งใจเปิดให้มากเลยนะ3 2 1ครับผมไปชุดที่5ครับเฉลี่ย50ใบจบไป เดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดู แล้ว โอ้ จากมะนาวที่เปรี้ยวเริ่มขมแล้ว โอ้ อู้50ใบแล้วนะครับต่อไปชุดที่6ครับผม3 2 1ครับไปเลยครับผม เอาอะไรเนี่ยเริ่มสำรวจกันเถอะครับผมอุ้ย โดนอีกแล้ว อ้าว6ครับต่อไปชุดที่7เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> ชุดที่7ครับผม เนี่ยเขาดูข้างบนดิเขาได้แต่ซุปเปอร์ดักชงดักชายนะครับ ไปชุดที่7มามามา We are the champion my friend We are the champion to the land เฮ้ย คนมันมือทองอะครับ โอ้โห เฮ้ยวันนี้ลุงมันโคตรมือทอง เกินไป โอ้โห เกินว่ะวันนี้3คนได้หมด โอ้โห เฮ้ยถามจริงถามจริง โอ้โห Arthuria แบบหมดโคตรน้อย Arthuria หมด60ใบ
Hey, what happened?
เฮ้ย 70ใบ Arthuria หมด70ใบครับ โอ้ ขอบคุณน้อง Arthuria มากเลยครับใช้เวลาแค่4นาทีเท่านั้นครับในดีนี้ นะครับค่อยคุ้มกับค่าที่พี่แดกมะนาวเข้าไปหน่อย สุดยอดไปเลยครับผม Arthuria นะครับก็ดีใจด้วยนะครับได้ยุงไปก็เดี๋ยวไปดีต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดีต่อไปกันเลยนะครับนะขอบคุณมากจริงนะครับที่ส่งเข้ามาให้พี่เปิดนะครับแล้วก็ดวงดีไปตามระเบียบนะครับเพราะความมือทองของพี่นั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยจะขิงเลยวันนี้จัดไปครับทุกคนไปดีต่อไปกันเลย